สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยบี้ลำเพลินออฟโอ้แมนเสี่ยบี้ Official นะคะ
สวัสดีครับ CB Official วันนี้ก็ทุ่มทุนสร้างครับเหือแตกเหือแต้นแล้วนี่
สั่ง ตกแต่งเด่นให้อีหลาค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นวันพิเศษ
วันพิเศษ
พิเศษ โอ้ มาลัยก็เกือบครึ่งล้านแล้ว วันนี้ โอ้ FC ได้ข่าวว่า FC เพิ่นคาถาอุ๋งอิ๋งครับ
เนี่ย
โอนเงินขายบ้านมา50,000ว่าซั่น
ว้ายนั่นแล้ว
เห็นพอกันใช้เพิ่น
ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งมื้อเดียวได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่
เห็นว่าอ้ายกรรชัยเพิ่นไปถ่ายมา โอนผ่านอ้ายกรรชัยบ่คือจั่งใด
แม่นจ้ะ
อีหล่ามาทันบ่
มาบ่ทันหลาอาบน้ำอยู่
บัดนี้ตอนแรกว่าสิเซอร์ไพรส์ดอกพี่น้อง
เออ
อีหล่าเข้ามาหน้างานก่อน
เอาติ
เออแต่ก็เห็นเฮายืนเป่าอยู่
ขอมาหน้างานก่อน แต่ก็บ่ฮู้ว่าเต้นไผ
บ่
เอาติ
ยืนเป่าแต่ฮู้ล่ะว่าเต้นนางล่ะเพราะว่าแองจี้ก็ลงหมอนอิงก็ลง
อ๋อติ
เออเพิ่นพากันลงนะเฮาก็เลย เอ้าเห็นก็เห็นแต่เพิ่นบ่เห็นเฮาตกแต่งดอก
เออ
คิดว่า
<coughs> เห็นแต่ปลาลูกโป่งซื่อ
เออเห็นแต่เป่าลูกโป่งเฮาก็บัดนี้เฮาก็เบิ่งลูกโป่งตกแต่งเบิ่งไงพี่น้อง
เออ
ทุ่มทุนมา
เบิ่งทางในค่ะพี่น้องค่ะ
บักหลายเบิ่งครับเฮาสิตกแต่งแล้วก็เฮาสิเอาใส่เสาบัดนี้
ใส่เสานำ
ใส่เสาแล้วก็เอาอันนี้เป็นประดับ
อ๋อดอกไม้เป็นแบบว่าลูกโป่งดอกไม้
แม่นลูกโป่งดอกไม้
เป่าแล้วตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะ
ครับ ทุ่มทุนไปซื้ออยู่ในเมืองหมดเด้
น้ำเมืองเพิ่นว่า
พาไปกับบิวตี้
ดอกกำลังเป่าลูกโป่ง
เบิดนี่ก็2,500พุ่นละ
2,500ป๊าดลูกโป่งก็แพงคือกันตัวนี้เนาะมี
โอ้ย
หลายสีอยู่เด้เนาะลูกโป่ง
บัดนี้ไฟพร้อมเด้มีไฟประดับนำแต่รอติดตามล่ะไฟประดับจะเป็นจั่งใด
มาลัยมื้อนี้บอกเลยว่ามีคนกัดลิ้นเจ้าของตายแน่นอน
อย่าอีสานลูกข่อยเด้อ
เอออย่าสั่นลูกข่อยเด้อน่ะ
ห้ามอีสานลูกข่อยเด้
เออ
หอแม่กินฮอดเอาไปบอก
เอามาได้เนี่ย
บ่ว่างค่ะเจ้าหลานชวนเราไปเอาตอนของเยซอยเล่าเด้อ
เดี๋ยว ลงมายัง
เบิ่ง
เออเอาพี่น้องคะนี่ก็คือดอกไม้ประดับเนาะค่ะพี่น้องคะลูกโป่งไอ้เพิ่นหยังมันลูกโป่งประดับนี่พี่น้องข้างใน
พี่ขอทางไหนปะ
อันนี้เลยบอก
ก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดแล้วนะคะอันนี้ก็เสียบลูกโป่งใส่
นี่อะไร
สอดลูกโป่งใส่อันเสียบฟาง
นี่อะไรล่ะ
เพิ่นหยังผู้ซอยบ่นี่
ต้องแอมพื้นอีกพื้นหนึ่งเนาะไอ้กุ้งแอมอีกพื้นหนึ่งเนาะแอม
เอ็ก
แม่กันควรบุ
โอ้ป๊าดได้บ่ล่ะ
ยากบ่
ลมแห้งโพด
ค่อยๆบีค่อยๆมา
เออ นั่น เออ เออ เออ
พอแล้ว
ย่างมัด
<laughs>
มึงเป็นคนมัดย่างกูเป็นคนเป่า
เสี่ยบี้ตั้งใจมากเลยนะคะวันนี้
ย่างเถอะ
ใช่
ลูกโป่งที่ไปซื้อกับกาหลงเมื่อวานใช่ไหมคะกับน้องบิวตี้เมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลงทุนนี่ลูกโป่งนี่2,500เลย
เฉพาะค่าลูกโป่ง2,500
ป้าดสุดยอดเลย แล้วก็มีชุดใหม่อีกเนาะให้ล่ะ
ชุดใหม่ด้วย
แต่ชุดยังไม่เอาลงแอบไปก่อน
ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเบิ้งเด้อค่ะแต่ว่าแค่เห็นรูปกับงามแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถ่าเบิ้งถ้ากีฬาได้ใส่เนาะค่ะกีฬาได้ใส่จะเป็นยังไงเนาะ
อีหล่าใส่คืนนี้แม่นบ่นี่
ใส่ไหมคะวันนี้
ใส่คืนนี้เลยครับพร้อมกับ
ใส่คืนนี้เลยป้าด
รับมาลัยครึ่งล้าน
ป้าดใส่ผมรับมาไล่เกือบครึ่งล้านค่ะพี่น้องคะ
โอ้โห มาลัยครึ่งล้านแล้วก็ชุดใหม่ที่เสี่ยบี้จัดให้นะคะ
สุดยอดสุดยอด
มาลัยครึ่งล้านขอบคุณเพื่อนเอกด้วยที่มาช่วย
กับลูกโป่งน่ารักน่ารัก
ตามรอ เอาขอท่าในจ้าเลย
เอาเดี๋ยว
เลยนะคะ เข้ายังทันนะคะ
ฮัลโหล
ทันนะคะ นี่รับมาลัยครึ่งล้าน
เออว่าไง
เอาเดี๋ยวพี่น้องคะเบาแล้วลูกโป่งเรียบร้อยนะคะ
เซอร์ไพรส์
มาละหมาดแล้ว
จากเสี่ยบี้นะคะ
ลงมาละหมาดเลยเออ
มันมีเสื้อไฟไม่ใช่ไฟพี่น้องคะ
ลงมาละหมาดเลยมาเลย เออไปที่นอนบุรีรัมย์
วันนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะกลุ่มปิดค่ะพี่น้อง
น้องมันไปกรุงเทพเลยไปอยากนอนบุรีรัมย์
มีสตอรี่น้องอิงนะคะ
เออเมาแบบนี้
พี่น้องคะ น้องสตอรี่น้องอิงบอสโจนะคะพี่น้องคะสตอรี่พ่อลูกนะคะ
ฮะ
จะซึ้งอะไร
นั่งรถตู้มาหอทุเรียนแล้วผมมีรถ โอ้
หลง
อะไรขึ้นรถ
ไอ้หลงไปไหนแล้ว
ไหน
ขึ้นรถไฟอะไรกันเนี่ย
ติดซอยให้ตาม
ก็มาพออีเกาอยู่อีคอนมันยังนั่ง มันนั่งเห็นพ่อมันแหกอยู่มันเห็นเฮามาหอทุเรียนยังไม่เข้ามันก็อยู่ทุเรียนด้วยกันเนาะ เอาขึ้นอยู่ทุเรียนเอาพอนะมันอยู่ที่คนขึ้นอยู่ที่พอ มันนั่งหัวเราะเฮาเสือ
ไปเลยไปต้องมาไกลเลย
เออ มันนั่งถ่ายทางรถไฟ
ไปเลย
ได้ เดี๋ยวรู้
เขาถ่ายคลิปสองอ่ะ
นั่งหัวเฮาเลย
ของพ่อบี้ ซุ่มมาถ่ายคลิปมาต้องมาอยู่ไกล
โอ้ยแต่ว่ามันโดนเนาะ
ต้องใช้ 8 คลิป
โอ้ยแต่ไปคลิปยังพูดขาด
เออทานทาด้วย โอ้ยกับโมโหมันทานทาด้วย
เสี่ยบี้จัดเต็มมากเลยครับ
เสียบี้จะเต็มหมด
Happy Birthday เสี่ยบี้นะครับ
ครับ
ทำเพื่อลูกสาวนะครับผม
วันเกิดเล่าเนาะแต่ว่าเล่าอั่น
พูดนะมีเครื่องเป่าปูดปูดเลย
มีหอดเครื่องเป่าโป่ง
เป่าดากให้แน่นี่
พอแล้วที่นี่กำลังเห็น
เป่าดากให้เบียร์แน่นี่
โอ๊ย
จะเสดากให้เบียร์แน่
ล่มกำลังแห้ง
มันจะได้นุ่มขางนึงอะเห็นมันแน่
โอ้ นี่ ได้ได้นี่
ลูกโป่งหามเรือเด้อ
เสียวจะขาด
เสียวจักลอยเสียวจักซีซี่ว่ามาน้องเบี้ยเบิ่งดู อันนี้350
เออ
ลูกสาวสิมา
อันนี้ 350
3 ทุ่ม
ใหญ่แถพอลือตาผ่านมาพอ
นี่มาครับ
อันนี้
เพิ่นไปไลฟ์สดอยู่ได้ 18 18ถึง19ไลฟ์สด2
800
ทุ่มประมาณ ยิงขึ้นมากันมา นี่แหละมันมาสอบมาเนี่ยมันสอบมันไปอะไรสอบ
คือยังไงข่าวว่ามาไล่เพิ่มอีก50,000 บาท
แม่น
พ่อจะลิ้นแล้วขายบาทเลย
โอ้วันนี้มันพิเศษจริงๆนะเนี่ย
สดสดเลยนะ
ฮะ
ขายบาทเลยสดสดเลย
ขายได้ปุ๊บโอนปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ขายบาทพูดรถเลยต้องหาอุ้ง
บาดถ้าคาถาองค์อิงเขียนให้โชคให้มัน
นา ซุ่มออกแกไหนเป็นตะบอมเป็นตะเฮินกาใหม่เนาะ นาวานจัง
ไอ้ไอ้
เนี่ย
ออแกไนซ์ด้วยเนี่ย
หน้าออกแกไหนหน้าหื่นกามมากเลย
บ่แม่นครับบ่แม่นคนจังซั่นครับ
เอาแล้วบ่แม่นคนจังซั่น
โอ้ยดูหน้าออกแกไนแต่ละคนดิ โอ้ย
อีพ่อ
เฮ้ยยังล่ะ
ออแกไนซ์จัดงานให้น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้นะคะ
มันหนักซะแล้ว
หน้าออแกไนเป็นแต่หน้าหื่นกามอีนั่นให้คัก อีนั่นให้หื่นกาม มาเม
เดี๋ยว อีพ่อแม่
เร็วนะลูกพี่ตีเร็วนะ
จะมาเล่นเด้อ
เออ
โอ้ยนาฬิกามาปลุกงามๆนี่
เพราะนั้นว่าหนูเห็ดเองผู้เดียวคนว่า
เพิ่นว่า
รับงานเด้ ตอนแรกมันว่าตอนแรกว่าไงวะเดี๋ยวหนูเอาปากเป่าก็ได้คนเดียวคนว่า
โอ้
เดี๋ยวปากเป่าจะได้สิเป่าเบิด
มันใส่ปากดูดิ
ก็เลยว่ามันแมน
ใส่ผิด
แต่ว่าบ่ได้
อยู่บ่วะ
ประเภท
เป่าเลย
ใส่ผิดประเภท
<laughs> พอมันบ่ได้เป่าเขาบ่ได้เอิ้นเป่าตัวนั้น <laughs>
เออ มันเห็นไหม โอ้
อีพ่อ
พอเรื่องหยังกัน
โอ้ยขึ้นอยากน้ำหมอได้บัดนี้
นะ
จะได้เฮ็ดนมข้างเดียวหรือขึ้นอยากน้ำหมอ
เออ
โอ
เพลงติดหนึ่งแมลงทำน้มให้เลยข้าง
เออท่านต้องไปค้างนึงอีหลีเด้
ข้างหนึ่ง
เฮ็ดต้องไปค้างนึงอีหลี
ข้างหนึ่งไปก่อนนะ
งบหมด
เออ
นี่ ถามเลยว่าทำที่ไหนคลินิกอะไรนะคลินิกอะไร
เออกิน
อันนี้แม่ให้หนูมาค่ะ
เออ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่เราไปโฆษณาคลินิกอยู่นั่นน่ะ
โอ๊ย ไม่ยากไปทำกับ เสียบี้ก็ได้นี่เป่าเป่าเอานี่
เออ โอ
อันนี้ 800 ซีซีครับ
้ อย่าว่าเฮ็ดหมอบีดเถอะมันตาขึ้นหยางมันตายางยากระวังให้
ไปแต่หนาเงินกามหาน้อง
เอาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้กูเมื่อยนะสุออกกัน ออกกันนะจัดงานไม่ผ่านนะนี่
อ่ะพี่น้องค่ะ
นานคือซุ่มสิไปผักไหนเนี่ย
<laughs> คือว่าจังซั่น
เอา
นั่นแหละ <laughs> โอ๊ยพ่อ <laughs> อีพ่อกันใช่ <laughs> เอาพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
กูเลยเป็นยังไงวะเอาไปงานพ่วงเลยเป็นยังไง
อีพ่อของพ่อครบ8 นาทีแล้วดิเอาอีพ่อ
เออผมไปกับลงที่ลูกลากขี่ไปพอตัว
อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะคะฝากช่องเสี่ยบี้ Official นะคะพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้เสื้อไผ่อีหลามีหยังแน่นะคะติดตามได้ที่ช่องเสี่ยบี้ Official เจอกันคลิปหัน้าขอบคุณค่ะ
คร บขอบคุณลูกสาวด้วยที่
นี่ ถ่ายคลิปให้
ถ่ายคลิปให้เพราะพ่อไม่ว่าง
อ่ะพอไม่ว่าง
พ่อมือคา
อ่ะพี่น้องคะ
อยู่
พอกันคลิปหน้าดิพอเราตั้งใจเฮ็ดเต้นเอ้ยตั้งใจประดับเต้นก่อนเมืองลูกโป่งค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ